ผม Benjamin Filmmaker จากช่องเนิร์ดเหนือครับ ปกติแล้วผมทำงานคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้ที่สนใจในการถ่ายวิดีโอเป็นหลัก แต่ปีนี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต คือได้ลงมือทำช่องเนิร์ดเหนือครับ คอนเทนต์ภายในช่องเนี่ยเราทำกันด้วยความรักและ passion จริง ๆ มีอะไรที่ช่วยยกระดับงานในช่องของเราได้ เราใช้หมดเลยครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเลนส์ Sony เอฟ อี ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี มันเป็นเลนส์ที่มีระยะการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการ create มุมกล้อง fierce ๆจากระยะ ยี่สิบมิลลิเมตรหรือจะเป็นช็อตมาตรฐานในการถ่าย close up อาหารให้น่าทานแบบ เจ็ดสิบมิลลิเมตรและที่ชอบที่สุดเลยก็คือถึงแม้ว่าเราจะเปิดรูรับแสงเพื่อจะรักษาระยะชัดของอาหาร แต่ก็ยังมี bokeh ที่ smooth และ creamy สามารถสร้างจุดสนใจในภาพให้สวยงามทำให้สิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอดูลื่นไหลและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผมกล้องค่ายก็ต้องเหมาะกับเลนส์ค่ายเท่านั้นครับ เขาสร้างมาเพื่อให้ทำงานประสานกันได้อย่างลงตัว ฉลาดและรวดเร็ว จากประสบการณ์ที่ใช้งานมาเลนส์ค่ายคือตัวเลือกแรกสำหรับผมเสมอ My Original Lens.